นี่ครับนี่ครับ กำลังกินอาหารอยู่เนี่ยที่ท้องเขาเดือนที่แปดครับ ถ้าเถถ้าแปดเดือนแล้วอีกเดือนแม่ใหม่งัวที่ฉันเลี้ยงมาตั้งแต่น้อยๆเลยครับนี่ นี่งัวคอกนี่ฉันเลี้ยงมาหมดเลยครับนี่ สวัสดีครับทิดก๋วยคุณลาครับ พี่น้องเอ้ยพามาดูออกไปอีกแล้วออกอีกแล้ว
เร็วนายออกแม่นออกเลย
อืม นี่ครับงัวใหม่ครับงัวแม่ใหม่กำลังนอนเบ่งอยู่เห็นไหมครับ มีพี่น้องถามมาว่าทำไมงัวมันออกบ่อยออกทุกวันอ่ะเดี๋ยวฉันจะพาไปดูงัวมันออกรอออกจากตัวครับ อันนี้งัวนี่ รอคลอดหมดเลยครับ ภายในเดือนนี้นะหมดนี่แหละครับ นี่ครับอันนั้นกำลังเบ่งอยู่เนาะครับเนี่ยกำลังนอนเบ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือคืองัวที่รอคลอดนะครับนี่ นี่ครับ เขาจะเอางัวที่รอคลอด มาไว้นี่ครับ ประมาณเดือนหนึ่งครับ ที่กำหนดออกกี่ออกเดือนหนึ่งครับเขาจะเอามาไว้นี่เนาะ แต่ฉันจะพาไปดูไอ้พวก อันนี้ไม่ใช่ มีแค่นี้ได้ครับรอคลอดแต่ฉันจะพาไปดูเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวดูนั่นกำลังเบ่งอันนั้นงัวใหม่งัวแม่ใหม่ครับออกยากนิดนึง กำลังนอนเบ่งพี่น้อง นี่ครับนี่ครับนี่เนาะพี่น้อง ไอ้อันนั้นคนอาสาบ้านเขา อืม มาช่วยงานตอนที่มีอยู่ครับ นี่ครับมันมืดนิดนึงเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวฉันจะพาไปดูงัวรอคลอดอันนี้ อันนี้ เดือนหนึ่งกำหนดเดือนหนึ่งนะครับที่จะคลอดที่เห็นอยู่นี่เมื่อกี้นี่เนาะเดี๋ยวให้ดูนี่ครับ นี่แหละสัก ยี่สิบตัวครับนี่กำลังรอคลอดครับยี่สิบตัว ที่นี่เดี๋ยวฉันจะพาไปดู อันที่อันที่รอคลอดอีกมีอีกสองคอกแล้วจะพาไปดู นี่ครับมาถึงแล้วเมื่อกี้นี่คอกรอคลอดเนาะ อันนี้คอกคอกคอกผักงัวนะครับ คอกผักงัวรอคลอดเนี่ยอันนี้งัวงัวแม่เก่า งัวแม่เก่าเขาจะผักมาไว้คอกนี้ครับ อันนี้ งัวงัวแม่เก่านี่เขาจะรีดนมนะครับเขาจะผสมแล้วเขาจะรีดนมรอประมาณเจ็ดเดือนครับรีดถ้าถ้ามันผสมติดแล้วเขาก็จะรีดนม ไปถึงเจ็ดเดือนพอถึงเจ็ดเดือนเขาก็จะผัก เอาผักเปลี่ยนอาหารแล้วก็ผัก เปลี่ยนอาหารแล้วก็ผักผักงัวไว้ครับผักงัวไว้คอกนี่เดือนหนึ่ง ผักงัวไว้คอกนี่เดือนหนึ่งก็จะเป็นแปดเดือนนะครับ พอได้แปดเดือนปุ๊บแล้วก็จะย้ายไปคอกเมื่อกี้นี่ครับไปคอกรอคลอดเมื่อกี้นี่เดือนหนึ่งครับอันนี้ผักวัวครับอันนี้คอกผักวัวงัวแม่เก่านะครับนี่ นี่ดูนี่อันนี้ คอกที่สองนี่กี่รอคลอดเลยครับแต่ว่าอันนี้มันท้องประมาณเดือนแปดเดือนแล้วกำลังจะเข้าแปดเดือนครับ ถ้าเขาถ้าแปดเดือนมาเลยเขาก็ย้ายไปคอกคอกคลอดนะครับอันนี้นี่ครับ อันนี้งัวแม่เก่านะครับแม่นหมดเลยเนี่ยคอกนี่แม่นหมดเลยนะยืนอยู่นี่ นี่ครับยาวไปนี่ครับนี่ครับ กำลังกินอาหารอยู่เนี่ยนี่ครับอาหารมันไม่คือกันนะอันนี้มันจะเป็นยาเฉยครับ โอเคนการ์ดโอเคนการ์ดเขาเรียกโอเคนการ์ดครับโอเคนการ์ด อันนี้อันนี้อาหารอาหารที่งัวรอคลอดครับเห็นไหมครับอาหารมันมีคือกันครับ อันนี้อาหาร ผสมหลายอย่างครับอันนี้เขาเรียกบลินนะครับบลินบลินบลินนะครับ อันนี้ดูครับนี่อันนี้งัวประมาณ กำลังยี่เขาเดือนที่แปดท้องกำลังยี่ท้องเขาเดือนที่แปดครับ ถ้าเถถ้าแปดเดือนแล้วอีกเดือนหนึ่งกี่ขอดเขาจะย้ายไปคอกเมื่อกี้ที่ฉันพาไปดูเมื่อกี้ที่งัวกำลังเบ่งเบ่ง เบ่งนอนเบ่งอยู่นะครับ นี่เดี๋ยวฉันจะพาไปดูอันนี้งัวแม่เก่าด้วยนี่มันมีงัวแม่ใหม่อีกเขามีเอามาปนกันนะครับ แต่ว่าคอกรอคอดเนี่ยเขาจะย้ายไปไว้น้ำกันนะทั้งงัวแม่เก่างัวแม่ใหม่เขาจะ ย้ายไปไว้น้ำกันนะครับแต่ว่าถ้างัวผักงัวงัวรอคอดนี่เขาจะมาแยกอันนี้งัวแม่เก่าที่เคยมีลูกมีลูกแล้วไปแล้วฉันจะไปดูงัวงัวแม่ใหม่ที่กำลังรอย้ายไปคอกคอดนะครับที่ผสมติดแล้ว เดี๋ยวฉันพาไปดูสักแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับมาถึงแล้วครับงัวแม่ใหม่ที่ กำลัง ที่ผสมติดแล้วกำลังรอคลอดนะครับถ้าถ้าอยู่ตรงนี้ถ้าครบแปดเดือนเมื่อไรเขาจะย้ายเขาจะย้ายไปคอกคลอดครับ ให้มันพอไก่ที่เขาเดือนที่เก้าเขาจะย้ายไปคอกคลอดคอกที่งัวกำลังนอนเบ่งเมื่อกี้ครับเดี๋ยวย้ายไปดูเด้อ อันนี้งัวติดแล้วดู นี่ครับ มีคนถามมางัวออกทุกวันเลยนี่แกดูแกดูครับนี่ยาวไปนี่แม่นหมดเลยนี่งัวนี่อันนี้ผสมติดหมดทุกตัวเลยนะครับ อันนี้คืองัวแม่ใหม่งัวที่ฉันเลี้ยงมาตั้งแต่น้อยๆเลยครับนี่ นี่งัวคอกนี่ฉันเลี้ยงมาหมดเลยครับนี่ ติดเบื่อให้นมป้อนนมมาแต่น้อยๆครับนี่ครับเดี๋ยว จากตัวหน้าไปด้วยพี่น้องอันนี้ท้องหมดทุกตัวครับ รอย้ายไปคอกคลอดถ้ามันครบครบแปดเดือนครบแปดเดือนเหลืออีกเดือนเดียวมันจะคลอดที่ออกลูกแล้วครับเขาจะย้ายไปไว้คอกนู่นครับอันนี้งัวแม่ใหม่ คอกที่สองเมื่อกี้นี่งัวแม่เก่ากำลังรอให้มันแปดเดือนเขาจะย้ายไปคอกคลอดไอ้คอกที่กำลังคลอดนั่นรอคลอดนั่น ที่นอนเบ่งอยู่เมื่อกี้นั่นคลอดรอคลอดรอคลอดนะครับ นี่แหละครับ เห็นไหมนี่นี่แหละฉันนึง ทำไมว่าทำไมถึงถามมีคนถามมีพี่น้องถามมาว่าทำไมงัวออกทุกวันเลยนี่ครับ นี่แหละครับสามคอกที่กำลังรอคลอดอยู่นี่แหละนี่แหละ เห็นไหมครับหายสงสัยกันหรือยังครับว่าทำไมงัว งัวมันถึงออกลูกทุกวันครับ อันนี้อันนี้แค่เป็นฟาร์มขนาดกลางนะครับไม่ใช่ฟาร์มขนาดใหญ่เด้อพี่น้องเด้อถ้าฟาร์มขนาดใหญ่นี่ฉันบอกเลย หลายกว่านี้อีกอันนี้อันนี้ฟาร์มขนาดกลางนี่ก็เป็นพันตัวครับงัวแต่ฟาร์มขนาดใหญ่ก็โอ้ยหลายหลายตัวครับหลายพันตัวหลายพันตัวครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับสวัสดีครับ